สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีหนึ่งเรื่องราวความสำเร็จอันน่ายินดีของนักกีฬาไทยของเรามาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวต่างชาติ หลังจากที่นักบิดหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปีชาวไทยของเราอย่าง Somkiat Chantra สามารถสร้างประวัติศาสตร์เป็นคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์โมโตทูได้สำเร็จในการแข่งขันรายการอินโดนีเซียนกรังปรี โดยจากการแข่งขันในครั้งนี้ นักแข่งไทยของเราจากทีม Idemitsu Honda ทีมเอเชีย สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จากการขึ้นนำได้ตั้งแต่ช่วงแรกของการแข่งขัน และก็สามารถรักษาระยะห่างจนสามารถนำไปแบบม้วนเดียวจบได้ จนผงาดคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้สำเร็จ ซึ่งจากผลงานอันสุดเซอร์ไพรส์ของนักบิดไทยของเราในครั้งนี้ แฟนๆชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนของเจ้าภาพอย่างชาว Indonesia เขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนกีฬาคนแรกนี้ได้มาคอมเมนต์หลังความสำเร็จของนักบิดไทยของเราว่า มันเยี่ยมสุดๆ ที่ในที่สุดก็ได้เห็นนักแข่งจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไปถึงตรงจุดนั้น ผมมีโอกาสได้เห็น Somkiat พบกับอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่าในการแข่งขันในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา แต่ในวันนี้ผมมีความสุขมากที่ได้เห็นเขาทำมันได้ในที่สุด ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่าทำได้เยี่ยมเลย Chantra ได้อยู่ข้างหน้าแล้วก็ไม่หันหลังกลับไปอีกเลย เหมาะสมแล้วที่จะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ซึ่งคนต่อมานี่ก็กล่าวต่อไปว่า นี่เป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยม เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ได้เกิดขึ้นแล้ว ยินดีด้วย Chantra นักแข่งไทยคนแรกที่ชนะในการแข่งขันโมโตทู มันเป็นการซิ่งที่ยอดเยี่ยม ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ยินดีกับ Somkiat ด้วย เป็นคนไทยคนแรกเลยที่ชนะในโมโตทู และก็เป็นชาวอาเซียนคนแรกที่ชนะด้วย เขาได้ทำในสิ่งที่ เอช เอส ห้าสิบห้า พยายามทำมาเป็นปีๆ ซึ่งคนต่อมานี่ก็มากล่าวด้วยว่า ทำได้ดีเลย เป็นครั้งแรกสุดสำหรับชัยชนะของชาวไทย ที่แม้แต่นักบิดชาวมาเลเซียไม่สามารถทำได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์กึ่งตัดพ้อครับว่า นักบิดจากอาเซียนก็สามารถชนะได้นะ ที่ผ่านมาเนี่ย MotoGP นั้นลำเอียงไปกับนักบิดชาวสเปนและก็อิตาลีที่คิดว่าพวกเขาเก่งที่สุด ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงความคิดเห็นถึงชัยชนะของนักบิดไทยของเราว่า สำหรับสภาพอากาศที่มันร้อนชื้นและฝนตก นักบิดเอเชียนั้นไว้วางใจได้ และจากจุดแข็งของพวกเขา มันก็ทำให้สามารถกลายเป็นแชมป์ได้ ยินดีด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกว่า ผมชอบที่จะได้เห็นนักแข่งพรสวรรค์หน้าใหม่ขึ้นมาชนะ และนี่มันเป็นครั้งแรกของนักแข่งไทยบนโพเดียมด้วย นี่คือ MotoGP ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีด้วย จงเยือกเย็นเข้าไว้นะ ถ้าคุณต้องการกลายเป็นนักแข่งระดับ MotoGP ในอนาคต อย่างน้อยนี่มันก็เป็นเหมือนกับพาสปอร์ตสำหรับคุณแล้ว ไม่เหมือนกับฮาฟิชห้าสิบห้าของเรา ส่วนคนต่อมานี่ก็มาบอกความรู้สึกด้วยว่า ขอแสดงความยินดีด้วย ผมยินดีด้วยมากๆ เพราะว่าชายคนหนึ่งจากเอเชียสามารถคว้าแชมป์ในโมโตทูได้ ผมประทับใจมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์เชิงติดตลกต่อเอฟเฟกต์จากการคว้าแชมป์ในสนามนี้ของนักบิดไทยของเราว่า ตั๋วสำหรับการแข่งขัน MotoGP ในรายการไทยกลางปีที่บุรีรัมย์มันจะต้องขายกันเหมือนกับฮอตเค้ก ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวชื่นชมนักบิดไทยของเราว่า เขาช่างเป็นชายหนุ่มผู้ถ่อมตน ขอให้มีความสุขกับช่วงเวลานี้ และผมก็หวังว่านี่มันจะเป็นแชมป์แรกสำหรับหลายๆแชมป์ที่จะตามมา ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความสำเร็จในรูปแบบที่เซอร์ไพรส์ของเขาในครั้งนี้ว่า มันไม่มีใครที่คิดเลยนะว่าเขาจะสามารถชนะการแข่งขันที่มันดาลิก้าได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความยินดีว่า Bravo Thailand นี่มันถือเป็นครั้งแรกของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยในการคว้าแชมป์โมโตทู เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ขอแสดงความยินดีด้วยสมเกียรติ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคภูมิใจในตัวคุณ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยจาก Indonesia มันเป็นประวัติศาสตร์ของนักแข่งจากอาเซียนเลยนะ ที่เป็นผู้ชนะที่มันดาลิก้าได้ ส่วนแฟนกีฬาคนต่อมาที่เป็นชาว Indonesia นี่ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตัดพ้อว่า ชาวมาเลเซียนั้นชนะโมโตทรีที่อาร์เจนตินาได้ในปี สองพันสิบหก ส่วนชาวไทยก็ชนะโมโตทูได้ที่ Indonesia ในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนักบิดชาว Indonesia ล่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่กัน นี่มันเป็นทั้งความภาคภูมิใจและก็ความอับอายผสมกันเลย ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ในเชิงตัดพ้อไปอีกด้วยว่า ฟุตบอลเราก็แพ้ไทย ฟุตซอลเราก็แพ้ไทย แม้กระทั่งแข่งรถเราก็ยังคงแพ้ไทย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย Indonesia ไม่เคยชนะไทยในด้านกีฬาเลยนะ ส่วนคนต่อมาที่เป็นชาวเอเชียใต้นี่ก็ได้มากล่าวต่อไปว่า นี่คือคนไทยคนแรกที่ชนะได้ในโมโตจีพี ผมหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีชาวบังกลาเทศที่จะสามารถชนะในโมโตจีพีได้บ้าง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวถึงชัยชนะของเขาว่า มันยอดเยี่ยมเลย ได้ทำให้ชาวเอเชียภาคภูมิใจ ผมไม่ต้องการให้เราแพ้กับนักแข่งยุโรปที่นี่ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงชัยชนะของสมเกียรติว่า Honda ได้สร้างเซอร์ไพรส์ที่มันดาลิก้า ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า มันยิ่งน่าสนใจขึ้นไปอีกด้วยว่า นักแข่งไทยเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่งบนโพเดียม ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า และนี่มันก็เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ผมได้ยินเสียงเพลงชาติของประเทศไทย ส่วนความคิดเห็นที่เหลือหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นของแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นล้วนๆเลยนะครับ ที่คนนี้ได้มากล่าวว่า ยินดีด้วย Chantra นี่มันเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะ ที่ชาวเอเชียที่ไม่ใช่ชาวญี่ปุ่นสามารถชนะได้ ช่วงหลังเนี่ยประเทศไทยนั้นขึ้นมามีบทบาทในหลากหลายเรื่องเลยนะ ดังเช่นฟุตบอลก็ด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า สำหรับ Chantra แล้ว ผมคิดไว้แล้วว่าโพเดียมสำหรับเขาเนี่ยมันแค่รอวันมาถึง เพราะว่าเขาเร็วขึ้นตั้งแต่เมื่อปลายปีก่อน ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า Chantra ในวันฝนตก เขาได้พลิกความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในเงาของโอกุระมาสู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด ในขณะที่คนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ว่า เขานั้นแข็งแกร่งและก็รวดเร็ว เมื่อเขาดึงตัวออกมาจากโอกุระ เขาก็สามารถนำไปได้จนจบ ทั้งทีมอิเดมิตสึและนักบิดต่างยอดเยี่ยมกันทั้งคู่ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีมุมมองหลังชัยชนะของนักบิดไทยของเราว่า มันจะดีหรือไม่ถ้าเขาจะมาเป็นแคนดิเดตสำหรับระดับ MotoGP ในปีหน้า ผมคิดว่าเขาดูดีมีอนาคตมากกว่านาคากามิ และมันก็จะดีกว่ากับ Honda ด้วยสำหรับกลยุทธ์ทางการตลาด ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปว่า เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเป็นตลาดที่สำคัญ ไม่ใช่เฉพาะ Honda แต่สำหรับผู้ผลิตของญี่ปุ่นทั้งหมดด้วย ดังนั้นถ้า Chantra สามารถเติบโตขึ้นมาได้ดี ในแง่ของการตลาดแล้ว เขาก็น่าที่จะเป็นผู้สืบทอดของนาคากามิคุงได้ ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า ถ้าเขาสามารถชนะได้แบบนี้ต่อไป เขาก็มีโอกาสจะได้รับเลือกเป็นผู้สืบทอดของนาคากามิ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ที่ก็ได้มองด้วยว่า ถ้าทุกอย่างมันไปได้ดีในฤดูกาลนี้ เขาก็อาจจะได้เป็นตัวแทนของนาคากามิในปีหน้า ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนกีฬาชาวต่างชาติ ทั้งชาว Indonesia ญี่ปุ่น และก็ชาติอื่นๆ ที่มีต่อความสำเร็จของก้อง Somkiat ในครั้งนี้ ที่ผมได้รวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ